อ่าวันนี้เรามากินอะไรกันคะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมน้ำหน้าไม่มั่นใจเลยคะ
ครั้งแรกค่ะเพิ่งมากินครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอคะ โอเคมีเมนูอะไรบ้างคะ
เอาอันนี้มีเอ่อน้ำตกเนื้อน้ำตกหมู
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะแล้วก็เป็นต้มยำกับเย็นตาโฟ
แล้ว what you gonna choose คะ
อ่าเอากินเอ่อ
เอาไม่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
<laughs> กินแค่อย่างเดียวค่ะแต่เอาสักสองสามชามค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
เพราะว่าดูคนอื่นสิคะดูคนอื่น
อ๋อดูคนอื่นนะคะโอเคค่ะ
เขากินกันชามโตโตมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ดูสิกี่ชาม
เบาเบา
เบาๆเบาๆใช่ไหมคะ
เบาเบา
ใช่ค่ะบ๊ายบายด้วยค่ะ ร้านอะไรคะร้านนี้ ร้านอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาทค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าร้านอะไรนะคะ โอเคไปแล้วค่ะปิดรายการ